บรรยากาศเป็นตาตัวคนดีแท้เนาะมื้อนี้เอ้าเบิ่งครับฝาเบียร์นะครับ ฝาเบียร์นะครับฝาเบียร์ ฝาเบียร์เกาหลีครับทุบทุบงองอ ป้อนเข้าขวดบ่ลงเด้อเบิ่งเด้อ ไม่ลงนะครับไม่ลงนะครับ บ่ลงเนาะ วันนี้จะเสกฝาเบียร์เปล่าๆนะครับเข้าขวดนะครับ เบิ่งกันจบดีเด้อจับผิดดีๆเด้อ เบิ่งว่าสิเฮ็ดได้บ่เบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง เรียบร้อยครับ เข้าไปแล้วพี่น้อง บ่มีแม่เหล็กเด้อ เบิ่งจบดีเด้อ ไม่มีแม่เหล็กไม่มีอะไรเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเข้าไปแล้วฝาเบียร์อันงอๆนี่เห็นบ่ เขย่าก็บ่ออกเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ จังได๋ก็บ่ออก เป็นได้ เป็นได้ เป็นได้เป็นได้ คนมันเท่นะพี่น้อง คนมันเท่ กดไลค์ให้แน่